Hi guys สวัสดีค่ะ ครูพี่สายจากจุฬาติวเตอร์นะคะ วันนี้นะคะพี่สายจะมาแชร์ข้อมูลดีๆ ที่น้องๆเนี่ยสนใจแล้วก็มีคนสอบถามกันเข้ามาค่ะ เราตามมาฟังกันเลยค่ะ ในส่วนของเนื้อหาในการออกสอบของข้อสอบ TBAT นะคะ ก็จะแบ่งเป็น 3 ส่วนด้วยกันคือฟิสิกส์ เคมี แล้วก็ชีวะนะคะ โดยฟิสิกส์เนี่ยจะออกสอบทั้งหมด 30 ข้อค่ะ และเคมี 55 ข้อ ชีวะก็ 55 ข้อเช่นเดียวกัน เดี๋ยวพี่สายจะขึ้นตัวอย่างข้อสอบเอาไว้ให้นะคะ ว่าจะมีหัวข้อคร่าวๆเนี่ยอะไรกันบ้าง และน้องๆเนี่ยก็ยังสามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดหัวข้อที่ออกสอบต่างๆ ได้ตามเว็บไซต์ที่จะขึ้นให้บนหน้าจอนี้ด้วยค่ะ สำหรับน้องๆ นะคะ หลาย ๆ คนที่กำลังจะเตรียมตัวสอบ TBAT กันนะคะ ทางสถาบันจุฬาติวเตอร์ของเรานะคะ ก็มีคอร์สสอนสดแบบตัวต่อตัว ซึ่งสะดวกมาก ๆ น้อง ๆ เนี่ยสามารถที่จะเลือกวัน แล้วก็เวลาที่อยากจะเรียนเองได้ นัดแนะกับพี่ติวเตอร์ได้เลยนะคะ รวมไปถึงเนื้อหาด้วยค่ะ ว่าเราอยากจะเพิ่มตรงไหนปรับตรงไหนนะคะ เหมาะมากสำหรับน้อง ๆ หลายคนที่มีพื้นฐานแน่นอยู่แล้วแต่อยากจะมาติวเพิ่มเติม หรือว่าหลาย ๆ คนเนี่ยที่ยังมีพื้นฐานไม่ค่อยแน่นไม่ค่อยมั่นใจเลย มาติวกันได้นะคะ แล้วเจอกันที่จุฬาติวเตอร์ แต่อย่าลืมนะคะว่าการสอบเนี่ยมีเพียงไม่กี่ครั้ง เพราะฉะนั้นเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเลือกจุฬาติวเตอร์นะคะ